การดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน วันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ดร.สุภาวดี อิสนพงศ์ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ พร้อมด้วยอาจารย์สกุณีธีรธรรมลงลักษณ์ เข้าร่วมโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ เครือข่ายบริการการศึกษา ร่วมกับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมฟลอราฮิลล์ รีสอร์ท อำเภอเมือง จังหวัดเลย วันที่ หนึ่ง มิถุนายน ผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒินันท์รามฤทธิ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ พร้อมด้วย ดร.กฤษณียาสังขาจันทานนท์ อาจารย์พิกุลทองอันใหม่ และอาจารย์สุรกุหลาบเพชร เข้าร่วมพิธีประสาทอนุปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา วิทยาลัยชุมชนยโสธร โดยมีนายจรัญธาดากันสุ องคมนตรี เป็นประธานในพิธีประสาทอนุปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาวิทยาลัยชุมชนยโสธร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรม เจ พี อเมอรัล ยโสธร มีผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร รักษาราชการแทนผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยโสธร พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้บริหาร คณาจารย์ ตลอดจนนักศึกษา ร่วมต้อนรับประธานในพิธี วันที่ สอง มิถุนายน ผู้ช่วยศาสตราจารย์สมเกียรติกัลยพฤกษ์ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ พร้อมด้วยอาจารย์สุรกุหลาบเพชร หัวหน้าสาขาวิชาการปกครองท้องถิ่น อาจารย์จำรูญสิกขินารัม และอาจารย์กุศลินมูลดี ลงพื้นที่ประสานงานเปิดหลักสูตรประกาศนียบัตรสาขาวิชาการปกครองท้องถิ่น ร่วมกับนายสุคนเคลือบคนโท นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลพนมรุ้ง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ สาม มิถุนายน งานกิจการนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ ได้ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมบำเพ็ญประโยชน์ รักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี โดยการนำนักศึกษาเข้าวัดฟังธรรม ปฏิบัติธรรม ถวายสังฆทาน บำเพ็ญประโยชน์ร่วมกับชุมชน ณ วัดหนองบัวทอง ตำบลบัวทอง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ หก และ เจ็ด มิถุนายน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปราโมทวีรานุกูล พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ภควัฒน์เกลิกประสิทธิ์ ทีมหนุนส่งเสริมกสศ ได้ติดตามดูแลความเป็นอยู่และสวัสดิภาพของผู้รับทุนกสศ ให้สามารถเรียนจบตามเวลาที่กำหนด โดยลงพื้นที่ร่วมกับอาจารย์ปิยการเจนถาวร หัวหน้าสาขาวิชาการบัญชี อาจารย์จำรูญสิกขินารัม และนางสาวเกวลีสุวรรณกาโล พร้อมทั้งร่วมสรุปผลการดำเนินงาน โดยมีรองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ พร้อมทั้งคณาจารย์วิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ วันที่ เจ็ด มิถุนายน วิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ นำโดยนายนิรันดร์อ่อนพันธ์ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ พร้อมด้วยงานการเงิน งานบัญชี และงานพัสดุ ต้อนรับนางสาวเพ็ญพร แซ่เต็ง ผู้อำนวยการกลุ่มงานระบบการคลัง และเจ้าหน้าที่สำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อเร่งรัดติดตามการเบิกจ่ายเงินงบประมาณ รายจ่ายทุนและรายจ่ายประจำ การปฏิบัติงานตามเกณฑ์การประเมินผล การปฏิบัติงานด้านบัญชี ของส่วนราชการผ่านระบบ e-payment และการปฏิบัติงานในระบบ New จี เอฟ ไทย ณ วิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ วันที่ แปด เก้า และ สิบสอง มิถุนายน อาจารย์ศศิพิสุทธิ์หงสมบัติ ได้ดำเนินโครงการส่งเสริมการปลูกและการสร้างมูลค่าเพิ่มจากพืชสมุนไพร ร่วมกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรไทรงามพัฒนา ตำบลโคกกลาง อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ ดังนี้ วันที่ แปด มิถุนายน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรไทรงามพัฒนา ดำเนินการทดลองศึกษาปริมาณของส่วนผสมในการทำครีมย้อมผมสมุนไพร เพื่อหาประสิทธิผลการติดสีและลักษณะการติดสี การศึกษาครั้งนี้ทำให้ทราบว่าสีจากสมุนไพรสามารถนำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับย้อมผมได้ และเพื่อการติดสีที่ดีขึ้น อาจปรับปรุงสูตรตำรับให้มีความเป็นด่างมากขึ้น เพื่อเพิ่มความสามารถในการเปิดเกล็ดผม วันที่ เก้า มิถุนายน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรไทรงามพัฒนา ทดลองพัฒนาสูตรแชมพูสมุนไพร จากการผสมสมุนไพรในอัตราส่วนต่างๆ ในครั้งนี้ใช้สมุนไพรสกัดโดยการหมักสัดส่วนน้ำหนึ่งลิตร ต่อสมุนไพร ห้าสิบ กรัม หลังจากอบรมพบว่าผู้เข้าการอบรมมีความพึงพอใจในสูตรสมุนไพร เนื่องจากเลือกสมุนไพรสกัดเองได้ อีกทั้งแชมพูที่ได้ทดลองมีกลิ่นหอมอ่อนๆ นุ่มลื่น และล้างออกง่ายหลังจากนั้นจะนำสูตรสมุนไพรที่ได้ไปทดสอบหาค่าความเป็นกรดด่าง ปริมาณโลหะหนัก และเชื้อจุลินทรีย์ปนเปื้อนต่อไป วันที่ สิบสอง มิถุนายน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรไทรงามพัฒนา ดำเนินการทดลองทำครีมนวดผมสมุนไพร โดยเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน ให้ร่วมคิด ร่วมปฏิบัติ และร่วมกันรับผิดชอบ เพิ่มทักษะความสามารถของชุมชน ในการปรับปรุงและพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่สามารถนำไปใช้เอง จำหน่าย ลดการซื้อ เป็นการลดค่าใช้จ่าย สร้างรายได้ให้กับครอบครัวและชุมชน เพื่อความเข้มแข็ง และพึ่งพาตนเองได้ วันที่ เก้า มิถุนายน อาจารย์จำรูญ สิขินารัม เข้าร่วมกิจกรรมปลูกหญ้าแฝกและต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียว เพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำ ลดการชะล้างพังทลายของหน้าดิน สนองแนวพระราชดำริ พร้อมทั้งร่วมปลูกป่า และหว่านปอเทืองป่าสาธารณประโยชน์ เพื่อเพิ่มพื้นที่และฟื้นฟูป่า ทดแทนในพื้นที่ที่เสียหายและพื้นที่ว่าง ซึ่งจัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลบัวทอง ณ ป่าสาธารณประโยชน์ หลังวัดบ้านตะเคียน ตำบลบัวทอง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ สิบสี่ถึงสิบหก มิถุนายน อาจารย์สวนีอุตรวิเชียร พร้อมด้วยอาจารย์สศิพิสุทธิ์หงสมบัติ อาจารย์พิกุลทองอันใหม่ อาจารย์วรวีจันสุย และอาจารย์กรวิกาเจริญลำ เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาศักยภาพผู้สอนวิทยาลัยชุมชน ตามแนวทางการจัดการศึกษาแบบมุ่งผลลัพธ์ โอ บี อี ณ โรงแรมรามากาเด้น กรุงเทพมหานคร วันที่ สิบห้า มิถุนายน ผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒินันท์รามฤทธิ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์สมเกียรติกัลยพฤกษ์ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ และอาจารย์สุวพัฒน์นารีรัมย์ จัดโครงการแหล่งเรียนรู้และนวัตกรรมเพื่อชุมชนครั้งที่ หก กิจกรรมอบรมการทำเตาเผาถ่านประสิทธิภาพสูง และเตาเผาขยะไบโอประสิทธิภาพสูงให้ชุมชน เพื่ออบรมเรียนรู้และสร้างงานสร้างอาชีพ และพัฒนาส่งเสริมพลังงานทดแทน และพลังงานบริสุทธิ์ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบัวทอง พร้อมด้วยผู้นำชุมชน และชาวบ้านในเขตพื้นที่ตำบลบัวทอง รวม หกสิบสาม คน เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว ณ อาคารชั่วคราววิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ วันที่ สิบห้า มิถุนายน อาจารย์จำรูญ สิขีนารัม จัดโครงการสถานศึกษาปลอดภัยวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒินันท์รามฤทธิ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ เป็นประธานเปิดกิจกรรมดังกล่าว พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องวินัยจราจรและหลักการปฐมพยาบาลเบื้องต้น โดยมีร้อยตำรวจตรีชุติเทพราชวิชา รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.เมืองบุรีรัมย์ และสิบตำรวจโทวสุธรแสงทวีสุข ผู้บังคับหมู่จราจรสภ.เมืองบุรีรัมย์ เป็นวิทยากร บรรยายเกี่ยวกับความสำคัญของจราจร การใช้ทางเดินรถ ป้ายสัญลักษณ์ รวมไปถึงอุบัติเหตุและความปลอดภัยบนท้องถนน นอกจากนี้ได้อบรมเกี่ยวกับสาเหตุอาการของไวรัสโควิด สิบเก้า และการรักษาป้องกัน พร้อมทั้งอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น โดยมีการสาธิตการปฐมพยาบาลในสถานการณ์ต่างๆ รวมไปถึงการช่วยชีวิตผู้หมดสติด้วยวิธีการ ซี พี อาร์ โดยมีนางสาวนิชนา สศิการกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสวายสอ และนางสาวธัญรัตน์อาจยิน พยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการ เป็นวิทยากร ณ อาคารห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ วิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน อาจารย์พิกุลทองอันใหม่ พร้อมด้วย อาจารย์จรุภาแซ่ห่อ ได้เดินทางไปราชการ เพื่อเข้าร่วมเป็นกรรมการตัดสินการประกวดวาดภาพระบายสี ในหัวข้อแต่งแต้มสีสันอนุรักษ์ป่า พืชพันธุ์สมุนไพร ตำบลบัวทอง ณ ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบัวทอง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สถาบันวิทยาลัยชุมชน มอบหมายให้วิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ร่วมการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ สี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประกันคุณภาพการศึกษา ในประเด็นการพิจารณาที่ สี่จุดหนึ่งจุดสอง ผลการบริการวิชาการที่สามารถสร้างคุณค่าแก่ผู้รับบริการ ชุมชนและสังคม โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์สมเกียรติกัลยพฤกษ์ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ อาจารย์จำรูญสิกขีนาลัม และตัวแทนผู้รับบริการชุมชนและสังคมประกอบด้วย ตัวแทนสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตลาดสีเขียวบุรีรัมย์ และตัวแทนสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตลาดสีเขียวพนมรุ้ง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ เข้าร่วมการประเมินคุณภาพภายนอกรอบสี่ ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมทางไกลวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ผู้ช่วยศาสตราจารย์สมเกียรติกัลยพฤกษ์ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ พร้อมด้วยอาจารย์กฤษณียาสังขาจันทานนท์ อาจารย์พิกุลทองอันไม อาจารย์วรวีจันซุย และนายธนาวุฒิจรดลำ จัดอบรมการย้อมผ้าฝ้ายมัดหมี่สีธรรมชาติลายขอบปลาขาว โดยมีนางสิริพรศรีหาวงศ์เป็นวิทยากร บรรยายเกี่ยวกับประเภทของฝ้าย ไหม และการทอผ้า รวมไปถึงการย้อมสีผ้าจากวัสดุธรรมชาติ เพื่อทดแทนการย้อมสีด้วยเคมี เพื่อความปลอดภัยและความยั่งยืนของชุมชน ทั้งนี้ได้มีการสาธิตการย้อมสีผ้าจากธรรมชาติ โดยใช้แก่นและใบจากต้นสนวน และเทคนิคการหมักสีจากโคลน ณ กลุ่มทอผ้าแม่คูณแม่คืน ตำบลโคกสนวน อำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ มิถุนายน ดร.สุภาวดี อิสนพงศ์ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ พร้อมด้วย นายนิรันดร์อ่อนพันธ์ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ และอาจารย์จารุภาแซ่ฮ่อ เข้าร่วมโครงการอบรมหลักสูตร นักบริหารสถาบันวิทยาลัยชุมชนรุ่นที่หนึ่ง เสวนาในหัวข้อ บทบาทของผู้บริหารในด้านต่างๆ ภาวะผู้นำ และการบริหารงานท่ามกลางวิกฤตและความขัดแย้ง เพื่อความสำเร็จขององค์กรในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ณ สถาบันพระปกเกล้า กรุงเทพมหานคร